มันดูน่าเบื่อ จนมันกลายเป็นว่าร้องเพลงอีกแล้วร้องเพลงอีกแล้วทุกครั้งที่จะร้องเพลงให้นึกเสมอว่าคนเขารอให้เราร้อง อย่าเยอะจนเกินไป เดี๋ยวมันจะกลายเป็นภาพเดิมๆอ๋อก็ร้องเพลงได้ก็ร้องอยู่นั่นแหละนั่นแหละ หาอะไรลูกเล่นใหม่ๆมาใส่เยอะๆแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้ร้องเลยไม่ใช่แต่พี่แค่รู้สึกว่าอย่าให้มันจำเจ คือการถ้าจะอ้าปากร้องสักครั้งเนี่ยเหมือนอิงฟ้าแบบเนี้ย ถ้าเขาจะร้องคือคนต้องรออะไรเงี้ยนึกออกปะ ก็อย่าให้มันเยอะจนเกินไป เดี๋ยวภาพมันจะกลายเป็น ร้องแต่เพลงนี้นี่พอรู้ว่าบอสชอบร้องเพราะหน่อยก็ร้องแต่เพลง อย่าให้เป็นอย่างนั้นทำให้เขารู้ว่าเหมยไม่ได้แค่ร้องเพลงได้อย่างเดียวเหมยทำอย่างอื่นได้อีกเยอะมากมายที่ไม่ใช่ตีลังกา พี่ดูอยู่พี่อ่านเกมอยู่ เข้าใจไหม
ค่ะ
ไม่ต้องร้องบ่อยแต่ร้องเมื่อไหร่ปุ๊บคือจึ้ง เออเข้าใจไหม
ค่ะ
โอเคเอาเถอะพี่ก็เหนื่อยแล้วนี่เดินทางกลับแล้ว
พี่เจนนี่ บอก ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่สบายใจเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ
อืม ไปก่อนน้ำโทรหาผัวก่อน
โอ้ย จบจบมงลง
จิ้มตะกร้าก่อนไหนดูดิเท่าไหร่แล้วยอดขาย